ครับ หลักแห่งความสุขนะครับ สวัสดีครับวันนี้ ทุกท่านนะครับ หลักแห่งความสุขข้อหนึ่งนะครับ ตระหนักถึงความเป็นอิสระครับ อิสระในความคิดอิสระในการกระทำ อิสระในอาชีพนะครับทุกอาชีพครับ เปลี่ยนเอกลักษณ์ของแต่ละท่านได้เลือกนะครับ จะเป็นหน้าที่การงานราชการค้าขายลูกจ้างครับ จ้างประจำนะครับ เนี่ยทำนาทำสวนทำไร่เนาะครับทำงานบริษัทลูกจ้างบริษัทนะครับ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นอิสระของแต่ละท่านที่ได้ เลือกนะครับในการปฏิบัติในแต่ละวันเพื่อทำมาอาชีพเพื่อหาเงินมาเลี้ยง ตัวเองครอบครัวพ่อแม่ ผู้อันเป็นที่รักของทุกท่านครับ การจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับ เป็น การที่ตัดสินใจอันดีที่สุดแล้วนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ บอกว่า จะ ทำอะไรอย่างก็แล้วแต่เป็นอิสระทุกท่านนะครับเป็นเกียรตินะครับเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดนะครับถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกอาชีพเป็น สิ่งที่ดีนะครับด้วยตัวเองนะครับเพื่อหาเงินนะครับ มาจุนเจือตัวเองและครอบครัว หรือคนรอบข้างอันเป็นที่รักนะครับ จึงได้ อยู่อาศัยร่วมกันนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ มีกำลังใจในการทำงานนะครับ ทุกอาชีพนะครับ วันนี้ ผมก็ถือว่าสบายใจมีความสุขที่ได้ทำนะครับ เห็น ทุกคนมีความสุขเห็นทุกคนอิ่มเห็นทุกคนเดินทางนะครับไปทำงานกันโอเค ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะครับ สิ่งใดขอกำลังใจให้กัน ทุกๆวันนะครับ ความเป็นอิสระ อิสระคือ freedom freedom คือการอิสระทุกอย่างด้านความคิดด้านตัดสินใจ อิสระการเดินทางทุกอย่าง อิสระในการทำงาน ขอฝากไว้วันนี้ครับ จงตระหนักเหตุแห่งความสุขหลักแห่งความสุขครับ คือ ตระหนักถึงความเป็นอิสระในตัวตนเองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ